สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีสำหรับผู้ที่มีหนี้นอกระบบ สามารถจบหนี้นอกระบบได้ แค่เปิดใจปรึกษาถูกคน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้จะมาชี้เป้าการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ สามารถขอคำปรึกษาและร้องเรียนปัญหาหนี้นอกระบบได้ที่ไหนบ้าง โดยเมื่อถึงเวลาแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เรื้อรังมานาน สามารถขอคำปรึกษาและร้องเรียนปัญหาหนี้นอกระบบได้ที่ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสามห้าเก้า ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าหกเจ็ด และศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม สาม สี่ สี่ โดยเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นโฆษณาจูงใจตามใบปลิวหรือนามบัตรที่อยู่ตามเสาไฟฟ้า ป้ายรถเมล์ห้องน้ำหรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์ ในทำนองว่าได้เงินทันใช้ กู้สะดวก ไม่ตรวจบูโร และมีเบอร์โทรศัพท์ที่ดึงดูดให้คนร้อนเงิน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อไป และอยากจะขอกู้ ซึ่งสารพัดสาเหตุที่ทำให้คนหลงเข้าไปอยู่ในวงจรของหนี้นอกระบบ ก็คือการที่จะต้องใช้เงินฉุกเฉิน เงินไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือต้องลงทุนค้าขาย หมุนเงินไปจ่ายหนี้เดิม หรือกู้เงินในระบบไม่ได้ เนื่องจากมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่ธนาคารกำหนด หรือมีหนี้ในระบบมากมาย จนกู้เพิ่มไม่ได้ และสุดท้ายแล้วหลายคนพบว่าหนี้นอกระบบไม่ได้เป็นตัวช่วยอย่างที่คิด แต่กลับถูกดอกเบี้ยสร้างภาระอันหนักอึ้งให้แทน ยิ่งถ้าเป็นประเภทดอกลอย ก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไป เพราะเป็นเงินกู้ที่ลูกหนี้จ่ายแต่ดอกเบี้ยทุกวันไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เคยตัดเงินต้น จนกว่าจะมีเงินก้อนมาจ่ายเงินต้นทั้งหมด จึงจะหมดหนี้ โดยจากเงินกู้ไม่กี่พันบาท อาจจะกลายเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อใช้หนี้ไปเป็นหลักหมื่น หรือหลักแสน และไม่สามารถหลุดออกจากวงจรหนี้ได้ ส่วนดอกเบี้ยหนี้นอกระบบที่บอกว่าจ่ายน้อยแบบรายวัน แต่ถ้าคิดมาเป็นรายปีแล้ว มักจะเจอความจริงที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงมากซึ่งเมื่อติดกับดักหนี้นอกระบบแล้ว หลายคนมักจะเลือกหาทางออกด้วยการหนีหนี้ แต่การเผชิญหน้าและการแก้ปัญหาน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า วันนี้มีข้อเสนอ สาม วิธีที่น่าจะเป็นทางออกสำหรับผู้ที่มีหนี้นอกระบบ อันดับแรกคือการหาเงินมาปิดหนี้ อันดับสองคือการหาแหล่งเงินกู้ในระบบ อาจจะเป็นสอบถามจากธนาคารของรัฐ เช่นธนาคารออมสิน ธกส.
และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งอาจจะมีโครงการสินเชื่อเพื่อช่วยลดปัญหาหนี้นอกระบบออกมาเป็นระยะระยะ หรือขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่างๆ เช่น สินเชื่อบุคคล ซึ่งมีทั้งแบบที่ไม่มีหลักประกัน และมีหลักประกัน และนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ และสินเชื่อพิโกพลัส ซึ่งดอกเบี้ยของสินเชื่อเหล่านี้จะน้อยกว่าดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบ มีสัญญาชัดเจนและมีหน่วยงานทางการกำกับดูแลอีกด้วย อันดับสุดท้ายคือการหาคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ ซึ่งสามารถติดต่อสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน สำนักงานอัยการสูงสุด สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด โดยคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบประจำจังหวัด จะช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบ ให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาจะหลวมตัวหรือว่าจำใจต้องเป็นหนี้นอกระบบ และถึงเวลาที่ต้องสะสางหนี้ให้หมด พร้อมกับเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินใหม่ ด้วยการได้เงินมาแล้วให้เก็บออมทันทีก่อนใช้ ถ้ายังไม่มีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน ต้องรีบตั้งเป้าหมายและลงมือออมเงิน เพื่อเป้าหมายเป็นอย่างแรกเพื่อปิดทางสู่อบายภูมิทางการเงิน เมื่อเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ที่ต้องใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินน้อยกว่าที่หาได้ และไม่ก่อหนี้เกินตัว เพื่อไม่กลับไปสู่วังวนของหนี้นอกระบบอีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ